นี่ก็สิเป็น
ไม่มีสมอง
ก่อนเขาลาน
ไม่พบสมอง
ไม่
ไม่พบสมอง
ให้น้องเฟิร์นตักให้ไอ้กีก็เป็นคนถือบัดนี้ ทำไมต้องให้ปรมาจารย์สอนเนี่ย
บอกเนี่ยบอกเนี่ยบ่เป็นเด้
โอ้ยมันย่ามอย่างอื่นนะบ่บอกคือเห็ดเป็นอยังนี่
เป็นหยัง ก่อนไหนนี่
พูดแล้ว
นี่ก็ได้
สกาว
พูดแล้ว มันบ่ติดได้ไอ้กิด
โอ้ วะ
แม่คำตาสวด อื้อ
อืม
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 พูดแล้วพูดแล้ว
อ๋อ มันเสียภาพลักษณ์เลยนี่ผู้หญิงก่อนผู้ชายนี่
อาสิไปจ่ายตังค์จ้ะ
ใจ
เดี๋ยวเบิ่งเงินก่อน เพื่อน
เอียง
ฮะ
อะไร
นี่นี่หน่อยเดียว
สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับช่องแก๊งค์หลอยสี channel
Channel ครับผม
หลังจากหายหน้าหายตาไปนานมาก
โดดเนียง
ๆโดนไปไอไปหาผู้สาวกลับมาเนี่ย
อืม ไอ้ไปอยู่ไสอ่ะเพื่อนก็อยู่ในใจไอ้คือเก่านั่นล่ะ แพมแพมแพม
วันนี้ วันนี้เขาจะมาอย่างนี้
มื้อนี้เฮามา อยู่ไสนี่
อยู่ อยู่อยู่ในใจเสมอหูบอ
ไอ้กะยอดกันนี่ มื้อนี้นะครับผมเฮาสิพา ผมสิพาน้องเฟิร์นนะครับ มา หยังออกเดท ดิว
อย่ามาออกดีเถอะ
เนาะ
ฉันออกดีไม่แต่สองคนเออมันยังมีกวางขวาคออยู่
เอียงอีก ตะกล่องกระดอกอขอคอ โอ้
ว่าแหละ
มื้อนี้เฮามาร้าน ชาบูนะครับผม
แม่นจ้ะ
มื้อนี้สิพาน้องเฟิร์นมากินชาบู โอ้
ไอ้กิด
ออกเดท
คือสิ
บ่เคยกินบ่แม่นติ
อืมแต่เกิดมานี่บ่ทันได้กิน
อืม ครั้งแรก อุ้ยมันก็สิเป็นความทรงจำไงครั้งแรกเรากินกับเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ย
จักเทื่อเลย แม่น เนาะคือสิดีเนาะ
คือสีดีวะนะ
มุม
<laughs> คือสิดีวะ
โอ้ย
โอ้คุณนะ
เคยกินบ่ลองถามเบิ่งเกินสันสิ
หืม
อืม
เพิ่นเพิ่นเคยกินบ่ชาบู
เคยเฟิร์นเคยกินอยู่ไอ้กิดบ่เคยกินบ่
แม่นอ้ายบ่เคยกินจักเทื่อ
เนี่ยเฟิร์นก็สิพามากินแล้วแหละอืมสิกินอิหยังดีสิกินชาบูหรือสิกินเขา
อืม กินหยังก็ได้ว่าแต่มีเฟิร์นอยู่
เหี้ย
ข้างๆมันก็สิแซ่บคือเก่า
เป็นหยังเยอะนี่
ทั้งเว้าทั้งถูมือบาดนี้
สู้เห็นยังมือน่ะนะ
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนก่อนสิไปกินอ่ะเพื่อนถามก่อน
มันบ่มี ถามว่า
ไอ้กิดไปไสมา
ไปไส
เขาบ่ได้เฮ็ดคลิปมาบุโดนเลย
แม่นอยู่ดอกอ้ายกลับเมือบ้าน
บอกก่อนกลับบ้านเฟิ่นเฟิ่นหูเฟิ่นหูข่าวไอ้กิดตอนไอ้กิดกลับบ้านตอนปีใหม่แต่ก่อนหน้านี้อะเฟิ่นบ่รู้
หึ
ก่อนปีใหม่ไง
ก่อนปีใหม่
อืม
อ้ายก็ไปกับอันพี่เก่งสยาม
อืมเพิ่นหูเลยเนี่ยไปหยังนี่หูเลยบอกเสือไอ้เก่งเนี่ยหูเลย
ไปร้องเพลง <laughs> ไปร้องเพลง ไปขึ้นไปร้องรถแห่ร้องคอนเสิร์ตหยังธรรมชาติ
แล้วก็ แม่นบ่เพิ่นก็บ่เคยเห็นว่ะ
หาประสบการณ์ บ่เห็นแล้วบ่ได้อยู่แถวนี้เนาะ
บ่แม่นไปติดอิหยังบ่
บ่ ก็มีแต่เฟิร์นในใจคือเก่าล่ะ
เหี้ย ฮ้อน
บ่อยากบ่อยากเว้าเลยมันอายแหม
จะเป็นอิหยังเอาอยากรู้ว่าเป็นอิหยังทั้งบอกถึงเป็นอิหยังเนี่ย
บ่จักคือกันบ่เป็นแม่งงองแงงอะไรอยู่นี่ <laughs> ปะเฮา
เลี้ยงไหมเนาะ
เดี๋ยว เลี้ยงเองมื้อนี้
เออจำไว้
สปอร์ตสปอร์ตวันนี้สปอร์ตมาก
สปอร์ตแฮงครับมื้อนี้
เลี้ยงแต่เพื่อนหรือเลี้ยงไอ้รักนำ
เออ
ทุกคนน่ะ
อุ้
เนื้อ
ยป๋าตัวนี้เป็นป๋า
<laughs> มาพี่น้องกลับไปในร้านเลยครับผม
กล้องลุกโฟกัส
Let's go ไป เราต้องเปิดประตูให้น้องเฟิร์นนำครับผมบัดนี้
เดทครั้งแรกอะเนาะ
แม่นมันต้อง สวีทจังหน่อย
พูดนะเพื่อนนั่งถาพูดนะ
เชิญครับ
ว้า
เชิญครับ
ตอนแรก
เว้ย
ว่ามันบอกว่า
มีความโรแมนติกเนี่ยติแต่ไม่ใช่สิวะ
ปูพรมบ่ ต้องปูพรมบ่
ตบปูพร้อมน้ำมอง
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
โอ้
โอ้ย
ไปไปได้ไปเลย เชิญครับเชิญครับ
ไปไปไป
คุณผู้หญิงเชิญเลยครับ
พูดแล้ว นี่ก็สิเป็น
ไม่มีสมอง
ก่อนเขาลาน
ไม่พบสมอง
ไม่
ไม่พบสมอง
ถ้าสิว่าเบิ่งการออกเดทของน้องเฟิร์นกับไอ้กิตชนะพงเสือ
โอ้ยอย่ามาออกเดทเถอะ
ดีแล้วบ่พาไปกินตำบักหุ่งนะเฟิร์นเอ้ยดีแล้วเรายังคิดได้อยู่เออไปกินชาบูแล้ววะ
โอ้กว่ากว่าสิมากินได้นี่
เป็นยัง
โอ้ขอร้องว่าสั่น
ให้น้องเฟิร์นตักให้ไอ้กิตก็เป็นคนถือบัดนี้ ทำไมต้องให้ปรมาจารย์สอนเนี่ย
บอกเนี่ยบอกเนี่ยบ่เป็นเลย
โอ้ยมันย่ามอย่างอื่นนะบ่บอกคือเห็ดเป็นอยังนี่
เป็นหยัง
บ่หมายถึงแบบ <laughs> กินเหล้าอะไรอย่างงี้เอ้
โอ
อ
บ่ดอก กินบ่เป็นได้หรอ
อ้าว ถือ นั่นแหละ อันเนี้ยเป็นใบผักบุ้งอันเนี้ยเป็นใบเฟิร์นสิกินเนี่ย
กินไปเฟิร์นดีกว่า
ง่องแงงอีเลียว
กลับไปกลับไปน่ะต่ำกับสีดาเด้อเตรียมตัวเราไปสิกินใบเฟิร์นไง
เป็นยัง บ่
เอาไป คือไป
ครับ
แล้ว
เออ
ตักน้ำให้น้องเฟิร์น
เอาน้ำยังเพื่อตาไข่
ฮะ
เอาน้ำยัง
น้ำยังก็แซ่บเบิดนั่นล่ะแต่เพิ่น
เป๊ปซี่เนาะ
ตักให้ เอ้ย มื้อนี้อะกินน้ำเปล่าก็ยังหวานเลย
เฮ้ยพูดแล้วเขาบอกคำจ่า
ไปคือไป
เชิญเลยครับคุณผู้หญิงครับ
อ่า โอ้
โอ้ยสะอีสะเอียนความรักมากเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลุกก่อน
ลูกก็
โอ้ยเกินไปเถอะ
สิเห็นอย่างอีก
เมื่อสิถอยสิถอยตัวไหนก็จะคือ
เอาลูกลูกลูกอ่ะไอ้กินแล้วสิเห็นอีหยัง
ลุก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  อีลิอีลิ อ่า
เอาไหมเอาไหม
หนึ่งสองสาม เชิญครับ
ฉันฉันกี่เขานะ
เท่านี้ก็เอา
อุ้ยอย่าอายกู แต่ว่ามันเป็นหง่อยนะ
เท่านี้ก็เอานะเชิญครับ
อืมน่ากินบ่เฟิร์น
อืม สุดยอดเลยวะ
อืมไอ้ไอ้กิดบอกว่าจังก็บ่เคยกินบ่
เทื่อแรกเลย
เทื่อแรกอีหลีน่ะสาระ
แมนครับผม
ได้กินแต่แบบหมูกระทะอิหยังสิบ่
แมน
อ
เคยกินแต่พวกีหมูกระทะ
คล้ายๆ
บ่เชื่อดอก
แต่อันนี้มัน
อี
เอามามันสิตาไข่
เพราะว่า
เออ
ผมเป็นคนบ้านนอกครับ มันกินแนวใดเอาใส่ปากคือกัน
เอามันก็เอาใส่ปากพี่จริง เอาเอา
เออ
อืมคือน่ารักแต่ว่า
น่ารักทุกมือละ ไป กิน
แต่แซ่บครับพี่น้อง
หอมมากเลยอะ
อ่ะ ไป
ขอบคุณครับ
ไม่บอกให้อีกเลย
ช่วงนี้ว่าไทยอย่างเดียว
ฟองด้วยมันหอนเนี่ย
ต่อไปเนี้ย
โอ้
ป้อนว่ะปะนี่ป้อนป้อน ป้อนป้อน
มาพี่น้องครับ
เออ ใช่ปะ ป้อนน้องเฟิร์นมานี่
คันนะตำดาก็มีตัวซอยแล้ว
เอ้ยอย่าว่า
มันว่ากล้าด่าเมียเพิ่นดอก
ขออนุญาตเด้อ
อหย่าง
ถ้าหมดรังเกียจอายคนนี้
บอกข้ามก่อนอีกแล้ว
ให้บอกคำก่อน ไปก่อนไหนมันบอก
พูดแล้ว
คำนี้หวานหวาน
เออ
นี่ก็ได้
ใส่ปากใส่ปาก
พูดแล้ว มันบ่ติดได้ไอ้กิดไอ้กิดเบิ่งดีๆมันบ่ติดเด้
เออ
มันบ่ติดปากเด้
บ่ติดบ่ บ่ติดแต่อยากเสร็จเอง
เออ มันหอนได้ไอ้กิด
เอาให้เอาให้
อ๋อแบบนั้นเอง
พ่อให้ไป
ให้เพื่อนนะ
เออสิเป้าให้ไผเนาะ
ความห่วงใยอ่ะ มีให้ผู้เดียว
อืม ใหญ่หยังใหญ่หยัง
ฮะ
ยายแมงมุม
ใหญ่หยัง
ยัง
ใหญ่แมงมุม ไปแล้วอู้คำใหญ่แท้
ทำยังไงวะ
แม่คำตาสวด
อืม
อื้อ
ทำกาหัว พ่อ
ขนาดเป้าให้แล้ว
หอนคือเก่า แต่ว่าชาบูร้านนี้อร่อยอยู่นะ
อืม อร่อยมากครับ
ดูดิ
แซ่บอีหลีพี่น้องอ่าดูดูดู
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันว่าอยู่ไหนอะ
มันต้องมันต้องดูดน้ำเข้าไปเด้
เออ
เป็นห่วงนี่นี่จากใจเด้นี่
มาอีหยังวะเนี่ย มันเป็นเก็บอีหยังกันแน่วะ
คลิปอี
บ่รู้คือกัน
คลิปอยากนี่แหละ
คืออยากกิน
เอา
คืออยากกิน
อุ้ย
เสียบ
น้อง
ขนาดพอดีเลย
เออ
อืม
ไอ้บ่ทันเห็นไอ้เฟิร์นป้อนไอ้กินเลย
อืม
อืม
พูดแล้วพูดแล้ว
อ๋อ มันเสียภาพลักษณ์เลยนี่ผู้หญิงปลอมผู้ชายนี่
ตื่นตัน
ตื่นตา
ไม่เคยมีผู้หญิงป่วยเดียว
เคยกินครั้งแรกเนาะเนาะ
แม่น
เก็บไว้เป็นความทรงจำ
อยู่ในใจตลอด
เนี่ย
เอ้ยคือยังเจ้าอยู่ย่อย
มันเป็นคลิปอย่างผู้เดียวเป็นโซนคนต้นคลิปกันแน่วะ
ไอ้กิดตัว ตัวไอ้กิดคนเดียวเหรอจังหวะนี้
แซ่บครับ คำนี้อร่อยที่สุดในโลกเลย
พูดแล้ว
ไม่ยังต่างๆไม่ตะเกียบ
เบิ่งเอาเด้อ แม่นุชเบิ่งเอาเด้อ
เออขออนุญาตแม่ไป
ขออนุญาตแม่เฒ่าผมเลยครับ
โอ้ ออกตัวเลขเนาะ
ออกตัวแรงมากเลยอะผู้ใดบ่ทันเบิ่งคลิปสามหนามขอไปเบิ่งเนาะจ๊ะได้ช่องเฮียตั้ม ต้องจัดแล้วน้องเฟิร์นต้องจัดสามหนามเลยจัดสามหนามบ่
ยังบ่ทันได้เป็นหยัง
ไอ้กิด
อืม
พร้อมที่สิจัดสามหนามบ่
หืม
จัดสามหนามให้น้องเฟิร์น
ให้หลายกว่านั้น
อู้
อู้
ยอะไรก็ได้เลยอะ
หมายถึงหยัง
บ่
หมายถึงหยัง
หืม
ไม่ถึงหยัง
หมายถึงหยัง
จักคือกันบ่ได้คิดเลยสุด
เอา มาขอไปเบิ่งในคลิปเนาะ
ต้องเข้าไปเบิ่งในคลิป
เออ
แม่งน้ำก็อยู่ไกล
จังไดบัดนี้
ขี้คร้านย่าง
กี่ขายัง
น้ำเบิดแล้ว
มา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 
พูดแล้วพูดแล้ว
น้ำเปล่าเด้อ
น้ำเปล่า ไกลปานใดอ้ายก็สิไปกันเพิ่นบ่
เติมเติมให้เขาน้ำแน่ เติมให้สุกคน
บอเดี๋ยวไออันนี้ไอไปเติมเอง
เดี๋ยวมานะครับ
<laughs>
เดี๋ยวมานะ
ไปท้อ
โอ้ ไม่ได้กินน้ำอยู่
ก็สิได้กินนะ
อืม
ลีลาท่าทางอยู่เป็นชั่วโมงอ่ะเฟิร์น
ครั้งแรกของเพิ่นนี่นี่
ก็สิดีใจเนาะ ครั้งแรกมากินกับน้องเฟิร์นซะด้วย
หลังจาก
เขินบอถามอีหลีเขินบอ
หืม
รู้สึกยังไงเขินบอ
รู้สึก
รู้สึก
ไม่รู้อ่ะ
เป็นไง
มันอธิบายไม่ถูก เออแต่หลังจากนี้ก็สิเฮ็ดคลิปให้มึงเรื่อยๆ
เออถ้าเราอยู่กับพีเด้
แม่นคันเราอยู่กับพี่ เพิ่นบ่ได้ยากอ่ะเพิ่นยากอยู่ผู้เดียว
เออ
อ่ะเนาะพี่น้องเฮาก็กินก่อน เดี๋ยวตากล้องบ่ได้กิน
เฮ้ย
ครับผมตอนนี้เราก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อิ่มบ่ ลูกบ่ได้แล้วว่าสัญญาว่า
เบิ่งขี้โผวะ
ขี้โพสวดแล้ว <laughs> ลูกบ่ได้แล้ว อิ่มคักอิ่มแน่พี่น้องมื้อนี้ สุดยอดอีหลี ก็สิไปจ่ายตังค์ตัว
ใจ
เดี๋ยวเบิ่งเงินก่อน เพื่อน
อิหยัง
ฮะ
อะไร
มีเงินอยู่ร้อยเดียว มีเงินอยู่ร้อยเดียว
เอาสาหร่ายกินบ่ล้างจานเด้
เออบ่ล้างจานเด้อ
อีหลี
ล้างอยู่เรือนก็บ่แห้ง
เอาไอ้กีด
อีเลย
เดี๋ยวมันสิเลี้ยง
เนี่ย มันมีเท่านี้เนาะออกก่อนติ ออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวเราให้
พาเขามาออกเดทที่เขาเนี่ย
ฮะ
สรุปมันก็ตรงในใจมันบ่
เพื่อนใจซะก่อนได้เอาให้
เฮ้ย
มีอยู่ร้อยเดียว
บอกแล้ว
หารกันตัว
หารกัน
มาน้ำกันเฮาออกเดท ก็ต้องหารกันตัว
ออก ออกเดทนำกันเนาะ
แม่น
หารกันบ่มันหัวละสองร้อยยี่สิบบาท
หารกัน
ไอ้มีร้อยหนึ่งที่เหลือมันก็ต้องได้จ่ายให้เขา
เอาแต่ปลายซะก่อน
โอ้
อีหยังนี่
ทุกงานปากกำกินมันหมก
เอา เก็บไว้ไป ขึ้นค่ารถไปหาผู้สาวสา
อืม เดี๋ยวว่าสันว่า เขาให้เซ็นมาวะ เซ็นซื้อไว้ว่าแก๊งร้อยสีไหม
โอ้ยอย่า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 
เสียซื่อ ไป
เออเซ็นบ่วะ
จะมีร้อยหนึ่ง
อ่า
จ่ายก็ได้
ดู ยายตัวดีเจตัวดี
คนบอกว่าสิพามาออกเดทเนาะ แต่สุดท้ายมันไม่เงินร้อยหนึ่ง โอ้ย
ได้ป่ะ
ไป
ไปเช็คบิลกันครับ นี่สิจักบาท
ไปเอาร้อยเดียวมันบ่สรุป
แม่น
ไอ้กีดจังไหนนี่ มันมาล้างจานเด้อ
จักบาทครับผม เอ่อเซ็นไว้ก่อนนะครับ
เส้นไหนก่อน
เซ็นไว้เซ็นซื้อไว้แล้ว
เส้นซื้อ
แต่ว่าบ่มีเงินเลย
เออ
เออ
เฮ้ยหยอกซื้อ
เออ เออ
บ่ห่วงดอก
หยอกผู้สาวเล่น
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง บ่มีก็เซ็นไว้
บ่มีก็เซ็นไว้ถามเขาก่อนเขาให้เซ็นบ่
ผมมาครับ
บ่แพงตัวละเนาะ
ไปพี่น้องเข้าไป
ใช่มั้งเนี่ยมึงบิดเลยตอนไปแบบบ่มีขี้โบเลย
ตอนกลับ
ตอนกลับอู้ว่ามันแม่ม่าน
ไป พาน้องเฟิร์นไปใส่ต่อวันนี้ไป
ต่อไปห้องสิพาของเพื่อนไปสแวักแก๊ก
เหี้ย
เอ้าคือเข้าใจความหมายสแวักแก๊กแปลว่าหยัง
เออ ไม่รู้
น่ะยังคือเอียเอียคืออะไร แล้วคุณรู้ความหมายไหม
ก็มันสิบแปดบวกไง
อะไร
ก็จะไม่แก๊กมันใช้คำมันแทนว่าสิบแปดบวกหรือเปล่า
โอ้คุณคิดไปเองแล้วคุณคิดไปเองแล้วคุณคุณหลอนแล้ว
แล้วมันแล้วมันแปลว่าอะไร
คุณหลอนแล้ว
เออแล้วมันแปลว่าอะไร
สแวักแก๊กคือกลับบ้าน
อ๋อ
พากลับบ้านแล้ว
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
แม่นมาโดนแล้วเดี๋ยวไม่เท่าให้
อ๋อ
ไปสแวักแก๊กมา
เออ
เฮ้ยเนาะ
ไปส่งของ
เราจะไปส่งของต่อนะครับป่านนี้
แมน ไปเปิดประตูให้น้องเฟิร์น เออ
ครับ
ต้องให้ปรมาจารย์สอนอ่ะไม่เห็นเข้าใจเลย
ปิดคลิปก่อน
เออไปคลิปก่อนเอ้า
เออปิดคลิปก่อนดีกว่า
ไปคลิปเทิงรถนี่แหละคลิปนี้มีความรู้สึกว่าจังไหน
มีความสุขเด้
ด
มาอย่างสิ
อื
ี
อีหลี
ม ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะ ว่าครั้งหนึ่งเคยกินชาบู
เทื่อแรกว่าแม่ แซ่จนแบบ
ลุกบ่ขึ้น
ลุกบ่ขึ้นเลยครับ
อีแม่
ครับผมกับ พ่อไปซ้ำนี้นะครับผม
สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแก๊งค์หลอยสีนำนะจ๊ะ ต่อไปนี้ก็สิกลับมาเฮ็ดคลิป คันบ่คันไอ้กิจบ่ติดนะ
บ่ติดดอก
ติดอย่างเนาะ
ติดเที่ยวติดอิหยังประมาณนี้เนาะเออนั่นล่ะ
บ่ติดดอก บ่ติดบ่ติดบ่ติด
ก็สิกลับโตกลับใจเป็นผู้รู้ผู้ดีก็สิเฮ็ดนำ
แม่นครับ
เป็นผู้หูผู้ดี
กับตัวกับใจแล้ว
เออก็สิไปคือเก่านะ ก็สิโยนกระเป๋าให้เลย ไปตามทางของเธอซะ แล้วไม่ต้องกลับมาอีก
อืม อย่าว่า ครับผม
ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ไปขึ้นรถยะสิพาไปสกัดแก ขึ้นขึ้น
โอ้
ขึ้น
ย
เร็วๆ
มันแปลว่าอหย่างเยอะ
คนสิเห็น ไป ไปไปไป
ว้า
ไปไป
พูดพูด
ครับผมไปครับ
บาย